กิจกรรมบนเครือข่ายบิตคอยน์เริ่มจะมีความผันผวนน้อยลง นี่เป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ นักวิเคราะห์ข้อมูลคริปโตเอริค ทวีตว่าเขากำลังรอการพุ่งอย่างรุนแรงของการทำธุรกรรมออนเชนก่อนที่จะเข้าซื้อบิตคอยน์ เขาระบุว่าการตรวจสอบกิจกรรมบนเครือข่ายออนเชนของบิตคอยน์ โดยเฉพาะกิจกรรมการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์เป็น ยู เอส ดี ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญในการประเมินแนวโน้มขาขึ้นของตลาด ในการโพสต์ของเอริค เขาบอกว่าการลดลงของความผันผวนในการทำกิจกรรมการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ ยู เอส ดี ในอดีตมักจะเกิดขึ้นก่อนช่วงของขึ้นบิตคอยน์ ซึ่งในปัจจุบันสินทรัพย์ได้มีความผันผวนลดลงในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตลาด ในขณะเดียวกันสัญญาณขาลงทางเทคนิคระยะสั้นได้เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบนกราฟรายวันของบิตคอยน์ โดยในปัจจุบันเส้น อี เอ็ม เอ เก้า และ ยี่สิบ บนกราฟรายวันของบิตคอยน์อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ร้อย หลังจากอยู่ข้างล่างนานถึง สิบเจ็ด วัน หากบิตคอยน์ร่วงไปอีกไม่กี่วันข้างหน้ามันก็ร่วงไปทดสอบที่ระดับ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ หากทะลุต่ำกว่านี้อาจไปถึง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ การคาดการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นหากบิตคอยน์ปิดแท่งรายวันสูงกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ได้ และหากเป็นสิ่งนี้อาจพุ่งขึ้นไปถึง สามหมื่นเจ็ดสิบ ดอลลาร์ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ปัจจุบันมูลค่าของบิตคอยน์อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสิบสอง ดอลลาร์ ลดลงประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คำค้นหาบิตคอยน์บนกูเกิลพุ่งสูงขึ้น หรือ บี ที ซี กำลังจะพุ่งอย่างรุนแรง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บิตคอยน์มีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นเนื่องจากนักลงทุนต่างตั้งตารอการพุ่งอย่างรุนแรงของบิตคอยน์ ซึ่งส่งผลให้มีความสนใจในการซื้อบิตคอยน์เพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลจากกูเกิล กูเกิลเทรนด์ระบุว่ามีการค้นหาคำว่า บายบิตคอยน์ เพิ่มขึ้นอย่างมากในปีที่ผ่านมา โดยมีคะแนนนิยมอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ คะแนน และมีอัตราการเติบโตต่อปีอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง เคยได้รับคะแนนความนิยมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน จากการวิเคราะห์แนวโน้มในภูมิในระดับภูมิภาค ไนจีเรียกลายเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนนนิยมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตามมาด้วยแคเมอรูนแคเมอรูนที่ สามสิบสาม คะแนน ในขณะที่เซนเอด้วยคะแนน ยี่สิบสาม คะแนน กานาอยู่ในระดับที่สี่ด้วยคะแนน สิบเก้า คะแนน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ห้าด้วยคะแนน เจ็ด คะแนน ความสนใจในบิตคอยน์ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากหลักการมูลค่าของสินทรัพย์ได้ทะลุ สามหมื่น ดอลลาร์ในไปถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งระดับนี้ถือเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อสำหรับนักลงทุน ที่น่าสังเกตการเข้าซื้อที่เก็งกำไรเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากเหตุการณ์บิทคอยน์ฮัฟวิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่สำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา เอส อี ซี จะอนุมัติกองทุนบิตคอยน์ บี ที เอฟ เป็นครั้งแรก สิ่งนี้จะดึงดูดนักลงทุนสถาบันเข้ามาตลาดบิตคอยน์ครับ แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ